ฝันไอ้ ว่าเมียว่าลำงัวกินข้าว งัวเอางัวตัวเดียว
ครับ
ศูนย์เมียผู้สองนี่ละ
เออ
บ้าบ่จะมาลำงัวกินข้าวยังไงสนุกว่าจะเกี่ยวบ่นั่นน่ะ
โอ้ลามงัวใส่เขาเลย
งัวจะเขา
สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานพอสวัยพารวย ผู้เฒ่าพารวยครับตามแนวทางของปู่สุยครับ FC ครับผม ปู่สุยฝันแล้วว่าท่านฝันว่าเขามาบอกแล้วว่าท่าน สองคืนติดกันแล้วครับ FC ครับผม FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผมมักกะจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะคันมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานด้วยครับเด้อ FC ครับผม ขอกำลังแรงใจจาก FC ทุกท่านเนาะครับเนาะ ใส่ในมือน้อยๆของท่าน จิ้มลงไปหมองหัวมีมือสี่ขึ้นเลยครับเด้อ แล้วก็เลยอย่าลืมแชร์ให้นะครับ FC ครับผมครับเนาะ เอา ก็ปูคนที่ว่าสู่ฟังครับ FC ครับผมนะครับเนาะมาฮอดแล้ว มาถึงแล้วครับ ไปฟังปูคนที่ว่าสู่ฟังครับ FC ครับ
มันเลขบ่ฝันแล้วเสียวมันบ่รถ เขาแต่ว่าเลขมากมันมีอยู่แต่เลขฝันเนี่ยมันบ่เข้าอีกเลย
คือว่าฝันว่าเขาม่านห้องมาบอกกันปู ว่าจังไดท่าน
โอ้ ยมันพอกับข่ายกับข้านี่ล่ะ
เออก็นั่นแหละก็ครับคลายค่ายละตัวมันสิได้
มันบ่พอที่ว่าตัวนี้เด้อบ่ว่าจังเทื่อพอกับข่ายกับข้านี่เป็น
เออครับผม
หลายตัวแล้วก็บ่อยากเว้าติ
เอาเป็นเลขหลายตัว มื้อที่แรกก็เว้ากับพระจันทร์นั่นล่ะเว้ากับพระแหวงบ่
ครับ
ได้เลขแล้วไปปูได้แล้วว่าหยอกเพิ่นซื้อดอก
เออ
ได้เลข93 94กับ0304นั่นสนอกว่านี่เพิ่นก็เขียนเอาล่ะ
เออ
ว่าไปแต่ปากซื่อๆนี่แต่บ่ได้นั่นจังดิ
โอ้
บ่แม่นเลขฝันเลขเว้ากับพระแหวงไปที่93 94กับ0304 อยากได้ซื้อเอาแล้วว่าจังซี่
ครับอืม โอ้ครับ
มันแม่นบ่ลูกกูหวยจักแล้วเลขอันนี้มันเลขมักก็ว่าจังซี่เนาะ
โอ้อันนั้นเป็นเลขมากของปู ครับผม บัดนี้ก็ว่าเขาบ้านเว้าจังไดบ่เห็นตัวเขาซั่น
เป็นคนโสกัน
โอ้ คล้ายๆว่าเฮานั่งยงที่เขามาโสกันเฮาบ่สนใจใช่บ่
เป็นโสกันแล้วมันแบบบ่สนใจนำแนวกระใจผู้มันก็บ่มักเลขมักเบื่อเนี่ยเนาะ
ครับผม
มันก็เขาโซกันมา
มันก็วางไดปู
เนี่ยเขาโซกันว่ามันบ่แม่น03บ่แม่น04เนาะซั่น แต่ว่า03บ่ได้ว่าบ่แม่น04นี่มันเป็น14ว่าซั่น
โอ
มันบ้อก
อืม
มันก็ว่าเลขสิออกเด้มันก็ว่ามันเป็น14ซื่อๆเอ้าเรื่องอะไรขึ้นสูงมาตัวแต่กูนี่มันจะบ่ฮอดมือเลขออกมันสิบ่ได้อัน
เออ
จมว่าหัวขึ้นจมมาเลขออกผมสิเป็นเศร้าโตผมจะบ่ถือเสื้อบ่เลขก็เศร้าโตเลยซั่นเนาะ
เออ เออ
ก็จะว่าพี่บ้านี่ก็จะว่านี่ซั่นเนาะ
อืม
งวดนั้นผมแห่ง ฟันแห่ง
อืม
เห็นผีเจ็ดสีเหมือนตัว ที่ข้ามทางมา
อืม
สู้ที่ไปใส่เส้นทางเขา ที่ข้ามทางไปนี่นะว่าซั่นระวังรถส้นสูเด้อว่าซั่น
อืม
อันสูบ่ฮู้จักเลขบ่ซั่นฮู้จักอยู่ว่าซั่นบักหนึง ฮู้จักบอกเพิ่นแน่ซั่นโอ้ยไก่ว่ามันมาเฮาเหี้ยหอ
เออ
โอ้กูอยากนำปืนยิงเด้ <laughs> คิดว่าอยู่
โอ้ปู
มันบ่ได้ฝันน้ำใหม่เลขน้ำมือเสือมันฝันว่ามันเรียกขึ้นมักซื่อหรอกว่าหยอกกับพวกออกซื่อๆมือก้อน
เออ อืมแต่ว่าได้ยินเขาว่าหัน
มือก้อนนี่ล่ะ
เขาว่า04บ่แม่นว่าติ
มาสัวเรื่องเลขกันได้หรือไปปูได้แล้วได้ก็บอกซื้อได้พันได้เรื่องบอกเล่าซื้อป
โอ้ เออู
ได้ยัง93 94กับ03 04ก็บอกสิเนาะ
เออ
วันมันขึ้นเนี่ยจังได๋ผมมาฝันว่าโสกันมันจะสิบ่แม่น04หรอกปู ก็บอกบ่ปูหรอกมันเป็น04หรอกเลขมัน14นั่นว่าซานอันผู้เว้ากันนั่นน่ะ
อืม ครับ
มัน04กับ14มันคือสวยๆอยู่นี่มันจะเป็นผู้สวยคือเก่าหรอสนุก
เออครับผม
แต่ว่าก็ คือ
อืม
อยู่
มันบ่แม่นดอก04มันเป็น14ว่าติ
มันเป็น14 ว่าซั่น
โอ
มัน้เว้ากันนี่บ่ได้ว่ากับปู่นี่เขาเว้ากันมานั่น
เออเขาเว้ากันต่างหากผู้แห่งได้ยินเขาเว้า
ผู้นี้เขาบอกแต่ว่าผู้นั้นได้ให้พระยายแบงไปแล้วก็ให้แบบยอๆกันนี่ละ
ครับ
อยากได้เรียกก็เอาตัว93 94กับ03 04บ่ว่าอยู่แต่มื้อขึ้นว่านขึ้นก่อนนี่
โอ้อัน
มื้อขึ้นนี่เพิ่น
93 94
ไปนอน อันนี้ว่าเลขว่ากับเพิ่นซื่อๆพระยายแหวงนั่น
อืมครับผม อืม กับ03 04ว่าติ
03 04เราก็เลยเขียนเอาแล้วผู้ได้ตัวใดว่าซั่น
อืม
ได้ตัวนี้แล้วใครได้ตัวนี้แล้ว
ครับบัดเมื่อคืนเรามาฝันเลย
เอามาขึ้นว่าฝันว่าโอ้ย04บ่แม่นมันเลข14ว่าซั่นอันนี้เขาโซกันมาแต่ไส
โอ้ครับผม04บ่แม่นมันเป็น14อืม
มันเป็นจังซี่แหละอันฝันเมื่อคืนนี่ฝันแล้วก็หูเมื่อนี่บัดนี้น้อยๆนั่น
เออ เออ
โอ้ย อันนี้ฝันจังซี่มันก็บ่ได้เลขเลยสู้ซั่นดอก
มันก็ได้ปานนั้นแหละปู่เขาก็มาบอกปานนั้นว่า04บ่แม่นมันเป็น14เนาะ
มันมาตัวเอาเนาะมันจะมาตัวมาสวยๆอยู่นี่
เออ เออเขาก็มาคุยกันให้ฟังว่าปู่ให้ไปแล้วมันปู่เขาก็เลยว่าบ่แม่น04มันแม่น14เออบัดตู้ตัวปู่ให้เขาให้เพิ่นไปเห็นบ่ อืม
แต่ว่าใจก็ขึ้นมาก็เลข14
เออ เอาตัวนี้เนี่ยตัวเขาว่านะตัวนี้เขาก็กันไว้เนาะปู่เนาะ ค่าผู้เป็นผู้มากันว่า โอ้ตัว
โอ้ย ฟังครั้งสิล่ะ มือนั่นอัน ก็ฝันอยู่ละเลขนี่
เออ
หังบ่มั่นใจเจ้าของ
ฝันตัวใดปู่
พันเลข93 94
โอ้เลขนี่ก็เลขในความฝันอยู่คือกันอยู่
0304นี่ แต่ว่ามันหังไอ้เอา ฝันแล้วก็มาสู้ผู้ออกฟังผู้ออกก็เลยตี้ให้นี่เลขตัวซ้ำนี่
โอ ครับผมอืม อืม
โอ้คมเก่ามันเป็นคมเก่ามาเท่าเราเสียไอ้มันเป็นไม่ใช่คมเก่า
เออ
ฝันไอ้ ว่าเมียว่าลำง้อกินเขา ง้อเขาง้อตัวเดียว
อืม ครับ
ศูนย์เมียผู้สองนี่ละมันบ้าบ่จะมาลำง้อกินเขายังไงสนุกว่าจะเกี่ยวบ่นั่นน่ะ
เออ โอ้ลามงัวใส่เขาเลย
แล้วง้อจะเขามันง้อมันจ้อยแม่เจ้าจะแพงมายังเลยเอาเขาไม่จะเกี่ยวมันตัวสั่น
เออ
ศูนย์เขาบ้านนี่ศูนย์บักแห้งเลย
โอ้
ง้อเราง้อกินเขาง้อเขาง้อตัวเดียว
เออ
บ่เคยเลี้ยงเขาน้อยแต่เลี้ยงทีละ20กว่าพุ่น
โอ
ไม่มีง้อตัวเดียวจุงเอาง้อมาล่ามใส่เขาอันผู้เมียนั่น
้ ครับ
ก็เลยศูนย์ให้เขาหรอกศูนย์บักแห้งเลยวันมาศูนย์ศูนย์ฟัง
เออ
โอ้ตีมัน93 94เขามันก็เก้าหัวละว่านั่น
โอ้เลขมันเข่าเลยปู่
ฮะ
เลขมันบ่ได้ตีเอาเขาเด้
อย่างเดียว
คำว่าตีกับ90 940 904นี่แหล้ว
แต่มันสิเขาบ่เขาก็ฝันยังไงล่ะความฝันนั่น
เออ ครับ 904 940นี่แหล้วครับมันเข้ากระได นั่นบ่ล่ะ
ว่าเขาลามง้อกินเขา
เออ
อันผู้เมียนั่นแต่ว่าก็ศูนย์เขาบอกแห้งว่าเขาว่าเที่ยวที่เขาลามง้อกินเขาเมื่อเขาง้อมันจอยจะแพ้มันยัง
เออ
ให้มันกินให้มันอ้วนนะว่าซั่น อ้วนแล้วมันจะได้เกี่ยวว่าเขาซั่นว่า
โอ้อืม อืม
ก็เลยศูนย์นี่เมียเลยศูนย์อะไร
ครับ
แซ่บบ่ล่ะใส่ผงชูรสบ่
ว่านี่ ก็เลยมาตีข้อความฝันก็เจ้าฟังนั่นล่ะ
ครับอืม
ก็เจ้าก็รอดเอารอด93 94 03 04นั่นเขาว่าจังซี่
ครับผม อืม
ว่านี่ก็
พอบอกไปแล้วย่ำขึ้นปู่ก็เลยมาฝันน่ะ
โอ้ยแต่มันขึ้นมาขึ้นก่อนนี่
เออ
วันนี้บอกเขาเจ้าแล้วเขาจะกระเทียก็เขียนเอาเลขซึมนี่
เออ
มันจะยังเขียนเอา
ครับ
วันนี้ มาฝันอีกว่า
อืม
มันโมเมนต์ดอก04น่ะมัน14ว่าซั่น
โอ้ มันก็เป็นไปได้เรื่องง่วงกับตัวหนึ่งคือเก่าเนาะ อืม
ยังมันสูงมันจะใส่นี่แล้ว
ง่วงกับตัวหนึ่งก็ไปกินเขามันก็เข่าแล้วตัวนั่นแหม่เลขมันเข่าอะเด้ปู่
เขาก็เขาแล้วเขาก็ว่าเขาตัวว่าหมูจักมันจะออกตัวไหน
ครับผม
ก็ว่าไปน้ำคุ้มมันฝันแล้วก็
อืม อืม
อันฝันมื้อนั้นว่าได้ผู้ก็บ่ได้ตีเลขดอกมาผู้ออกฟังเขาเจ้าก็เลยตีให้
โอ้ เออ
93 94 03 04ว่าซั่น
โอ้เพิ่นตีให้ซื่อๆ
มันตีให้ซื่อๆตีให้แล้วก็ว่าตู้นี่เราไปผู้เขียนออกไป
ครับผม เออ
เขียนออกไปแล้วมันขึ้นผมว่ามัน04มันเลข14ว่าซั่นอันโซกันมานั่น
จักคนปูเขามาโซกันอยู่หลายคนบ่ประมาณ
ได้ยินแต่เสียงแต่บ่เห็นตัวเขา
โอ้
แล้วมันก็หูเมื่อไม่ทันหนุ่มยังไงให้เราผู้เรียกกูบอกกูดีๆแน่ที่หูเมื่อไว้แต่เนาะ
โอ้ยนี่แหละมองสิได้เลขปูบัดนี้0304แล้ว ได้คักๆละงวดนี่มันเขามาบอกป่านนี้ยังสิว่าบ่แม่นอยู่
มันคือจับตัวเดียวนึง
ได้ก็ได้ตัวเลือกให้ได้ไหม
เออ
ยังผู้งูจังเนาะ
จับตัวเดียวนะปู
นี่แต่มาโซกัน
มันจะ
เขาบอกโซกันมาจะก็บ่เห็นตัวเขาแต่โซกันว่าบ่แม่น04เลขมัน14ว่าซั่น
เออ
แล้วกูก็บ่ได้ว่าเอ้า
เอาสวยมาอีก
เลขกูนี่ตัว04นั่นก็บ่ได้ว่ากับเขาดิ
เออ
เขาบอก014แล้วผมว่า ก็เลยจมเนาะว่าไอ้ซื้อมาตัวแต่กูซะเนาะแต่จำได้กันมีลงบ่ซื้อเห็นซื้ออยู่นี่เนาะมันกูที่มันสันเขาเด้
เออโอ้ว่าเขามาบอกกันปานนั้นแล้วเนาะบ่แม่นดอก04เป็น 14
สอผู้ไปเปิดน้ำไปซื้อ
มันก็เป็นจังซี่ล่ะความฝันก็ได้
เออเอา FC เอ้ย
ผู้ใหญ่นี่ล่ะก็เป็นผู้
ปูฝันคักกะเด้อจะว่าปูบ่ฝันเด้อบาดนี่เขามาบอกคักปานนี้แล้ว
หากวันบอกฮักบ่บ่เขาหากวัน
อืม
หนังสือมาหน้าวะ
ครับ FC ครับผม
หนังสือมาให้จะได้
ว่าปูเพิ่นฝันคักกะเด้อครับเด้อมันบ่แม่นดอก04เป็น14แล้วว่าซั่นเอากล้วยไปกินเขาในไหหน้ามันเข้าแล้วเลขชุดนี้นะครับเนาะ
ก็จะได้เรื่อง
เอามักกระจัดขัดกระพานนะครับเด้อมักก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามานะครับเนาะ
แล้วพวกฝันก็ได้
ครับผมเอามักกระจัดขัดกระพานครับปูกับเว้าให้ฟังแล้วเนาะครับเนาะ FC ครับผม
ที่เขาว่าฮ้อนเหรอ
เอาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับพอกับวันนี้คลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับผม